เลขผมนี่มันมันมันแบบมีตำรานะครับถ้าเอาเลขผมไปไปนี่ถ้าถ้าเปิดใจเนี่ยจักหน่อยนี่ว่าแต่บอกว่าหลายตัวนี่แทบทุกงวดอะครับ
อืม
แทบทุกงวดเลยครับ ผมผมถูกถูกมันถูกจนแบบ มันเคยเลยครับ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เซียนเลี้ยงควายโทรหาด่วนนะครับผมพ่อบอกว่าอยากแบ่งปันแนวทางนะครับคือว่าพ่อกลับมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่งวดสุดท้ายแล้วนะครับครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมแนวทางของคุณพ่อจะเป็นตัวไหนนะครับก็เดี๋ยวจะต่อสายคุยกันอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้คุณพ่อโทรมาเดี๋ยวทางช่องจะโทรกลับเนาะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดอันนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับที่เราได้ถ่ายทำคุณพ่อเนาะเราก็ไม่รู้นะครับว่าแนวทางมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับผมไงพ่อท่อทำอะไรอยู่ครับผม
ครับ ผมก็เลี้ยงควายคือเก่าเหรอครับ
ว่า
ครับ
อืม
ถ้าพูดถึงว่าเลขผมเนี่ยถ้าถ้า เอฟ ซี เพิ่นแบบ ถ้าเปิดใจนะครับผมว่าที่ถึงทุกงวดเลยครับ
นั่นแหละมันอยู่ที่ว่าเอฟ
เลขผมเนี่ย
ซี จะเปิดใจบ่ล่ะพ่อ
ไหนครับ มันล่มเลยครับ ผมว่าจะบ่ได้ยิน
ครับ
ล่ม
อ๋อถ้าเกิด เอฟ ซี เปิดใจนี่จะถูกป่ะพ่อ
ไหนครับ
ถ้าเกิด เอฟ ซี เปิดใจนี่จะถูกป่ะครับพ่อ
ครับ เพราะว่าเลขเลขผมนี่มันมันมันแบบมีตำรานะครับเฮ็ดตามตำราเลยครับ เพราะว่า
อืม
ที่ผมเห็นเพิ่นซื้อเนาะเป็นกระดาษเต็มหน้าเลยนี่แล้วหน้าสองยังมีอีกอ่ะว่าถือก็มีเนาะ <laughs> ผมว่าโอ้ยน่าสงสารอยู่หรอกผมว่า
ครับ
แต่ถ้าเอาเลขผมไปไปนี่ถ้าถ้าเปิดใจเนี่ยจักหน่อยนี่ว่าแต่บอกว่าหลายตัวนี่โอ้ยแทบทุกงวดอะครับ
อืม
แทบทุกงวดเลยครับ ผมผมถูกถูกมันถูกจนแบบ มันเคยเลยครับ มันเคย
ถูกจนขี้เกียจถูกแล้วไหมใช่ไหมพ่อ
ครับมันถูกถูกอีหลีครับ ถูกอีหลีครับ แต่ว่าเรื่องผิดก็มีนะครับ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกแล้วคนที่แย่งผมนะครับ
โอ
ตรงนี้แห้ละครับ
มันมันก็มีถูกมีผิดนะเนาะพ่อเนาะ
ครับมีถูกมีผิดครับมีถูกมีผิดครับ แต่ว่าจะถูกจะถูกมากกว่าผิดนะครับทั้งได้ก็ถูกมากกว่าผิดนะครับ
อืม ส่วนมาก
แต่ว่าทุกงวดมันก็สิเป็น
มันก็จะ
มันก็สิว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะครับเนาะ
มันก็จะเวอร์ไปนะพ่อเนาะถ้าถูกทุกงวดเนาะ
ครับนั่นแหละมันจะเวอร์ไปนะครับ
แต่ก็มีผิดอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ ครับหัวหน้าถ้าถ้าผมบอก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 ตรงไปหลายมันก็คือเวอร์นะครับ ผมก็เข้าใจเพิ่นคือกันครับ
แต่มันก็ถูกจริงๆบอกพ่อ แต่มันก็ถูกจริงๆแต่มันก็ถูกจริงๆเหรอครับพ่อ
ฮะ ครับมันถูกจริงๆนะครับแต่ผมบอกไปมันก็คือเวอร์นะครับ
โอ้
มันผมก็ผมก็บ่อยากบอกไปหลาย
โอ
น้อยคนก็สิขยาย้ความแต่มันผิดมาแล้วมันสิมาลงผมนะครับ
ครับ
ผมบอกว่าสิฆ่าผมเองนะครับ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกพ่อไอ้พ่อไอ้ ตัวที่พ่อที่เขียนให้ผมรอบนั้นน่ะพ่อพ่อจำได้ไหม
อืมต้องให้ผมไปทวนเบิ่งก่อนเดี๋ยวครับมันถึงสิจำได้ครับ
โอ้มันแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะสมมุติว่า เอฟ ซี โทรหาผมเนาะเดี๋ยวผมก็จะบอกให้
ครับ
เอฟ ซี กลับไปดูในคลิปย้อนหลังนะพ่อเนาะ
ครับต้องต้องดูแบบนั้นเอาครับ
อืมเพราะว่าพ่อก็ยังจำไม่ได้
ครับ
<laughs> อืม
นี่นี่นี่ผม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 ทวนอยู่นี่ว่าว่าเลขผมนี่มันสิมาตรงตัวนั้นบ่แท้ไหมแม่ครับผมผมกำลังกำลังเช็กอยู่ว่ามันสิมาตรงตัวนั้นแท้แท้บ่นะครับ
โอ้แต่ว่าที่พ่อให้ผมมานี่คือมันยังไม่ชัวร์เหรอครับพ่อ
มันมันก็ดีอยู่ดีครับ มันก็ดีระดับหนึ่งเลยครับ แต่ว่าผมอยากให้มันแบบให้มันเน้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 นนะครับ
เน้นให้เหลือแค่หางเดียวอย่างนี้เหรอครับ
ผมชอบเป็นแบบนั้นนะครับ ผมไหนครับ
เน้นเน้นให้เหลือแค่หางสองหางอย่างนี้เหรอครับพ่อ
เพราะว่าแม่นจักจักสิเหลือจักเท่าไหร่นะครับ แบบว่าผมเอาสูตรเหมือนตัดกันนะครับ
ครับ
ผมก็กะกะบ่ได้ว่ามันสิเหลือจักหางครับ ผมเอาสูตรผมแบบผมผมเล่นสูตรหลายนะครับ
อ
ผมผมเล่นสูตรหลายครับ
ื ม
แต่ว่าสูตรผมนี่ ผมต้องเลือกดีๆแล้วครับ ถ้าดีแล้วผมค่อยเอาครับ ผมเล่นสูตรสูตรหลายดีครับ ผมเว้าไปก็คือคือคุยนะหัวหน้าผมก็บ่อยากบอกไปหลายเนาะ
ครับ
คนเพิ่นบ่ฮู้นำเพิ่นก็สิมันก็ฟังยากเนาะผมก็เห็นใจเพิ่นอยู่ดอกผมเว้าคือคุยแล้วผมผมผมก็เลยบ่อยากบ่อยากให้ไปเว้าให้คนได้ยินได้ฟังนำครับ
เอาพ่อ อัน อืม
มันก็คือคุยอีหลีแหละคันเพิ่นบ่ฮู้นำเนาะ
อ๋อเอาพ่อ
เพิ่นบ่ฮู้นำก็โอ้ยคุยแท้
ที่ที่ทีนี้ลูกลูกขอถามเนาะพ่อเนาะ
ไหนครับ
ไอแต่ละงวดของพ่อเนี่ยมันมีกี่หางครับ
อุ้ยอันอันสูตรนั่นสิครับ
สูตรสูตรสูตรที่แม่นๆนะพ่อ
โอ้ยสูตรนี้ก็แม่นเลยครับ มันมันกำจำกำจำกัดบ่ได้นะครับ มันมันแล้วแต่มันตัดออกได้ครับ
ไม่ไม่ แบบแบบแต่ละงวดที่พ่อซื้อที่พ่อแจกคนให้คนเขาอย่างเงี้ยส่วนมากงวดงวดหนึ่งอาจจะมีกี่หาง
โอ้บ่หลายหัวบ่หลายหางดิครับ
ถึงสิบไหมครับพ่อ
บ่หลายหางดิครับจนจนจนเขาซื้อได้เหรอครับ
ถึงถึงสิบหางไหมพ่อ
บ่หลายหางครับ ครับฮะ
ถึงถึงสิบหางไหมครับ
มันมันก็บ่แน่อยู่อยู่บ่บ่เกินนี่แหละครับบ่เกินนี่แหละผมผมสิเน้นจ่อๆเลย
ส่วนมากเป็นสามตัวหรือสองตัวครับพ่อ
โอ้ยสูตรผมเลยครับ สูตรผมน่ะส่วนมากมันจะสามเหรอครับ
โอ้
เพราะผมเฮ็ดสามแล้ว ผมซื้อ ถ้าเว้าไปนี่แหละนี่แหละหัวหน้าผมผมบ่อยากเว้าหลาย
อืม
ถ้าเว้าไปคือผม คือคือผมคุยเนี่ยครับ มันก็แบบนี้เด้
อืมเอาพ่อ
คันคนข้างนอกฟังก็คือคือคุยแท้คือคุยแท้นะครับ
อันนี้ อัน อันนี้เราคุยแบบลับๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับนี่นี่คุยคุยเปิดอกเลยครับนี่คุยเปิดอกเลย
อ่าคุยคุยแบบลับๆพ่อสมมุติว่าผมจะไปซื้อเนี่ยผมอยากได้เลขพ่อไปซื้อเนี่ยจะซื้อตัวไหนดีพ่อ
ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวผมค้นเนียนก่อนเด้อมันจะได้งามครับ
ฮะ เอ้า
นี่ผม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 ก็เฮ็ดอยู่ตลอดนะครับ สูตรของผมผมก็เฮ็ดหาสูตรของผมตลอด
โอ
เพราะมันต้องเอาสูตรดีๆมาตัดกันครับ
้ ก็คือว่าถ้าเกิดจะไปซื้อเน้นๆนี่พ่อยังเน้นให้ไม่ได้ใช่ไหม
แต่ว่ามัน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 อยู่ตัวที่มันก็ตัวตัวผมมักแหละครับที่บอกไปนะครับตัวผมมักเลยเด้ครับ
พ่อมักตัวไหนพ่อเอาเดี๋ยวผมจะไปเหมาลอตเตอรี่ไว้เนี่ยนะ
แต่ว่าผมว่า โอ้ถ้าถ้าลอตเตอรี่นี่ผมมักมักห้าเจ็ดเลยครับก็ห้าสามเลยครับตรงตรงบอกบอกเลยครับ
ห้าเจ็ดกับห้าสามบอกมักมักคักๆเลย
ครับ แล้วแล้วกลับกันไว้เอาแค่นั้นแหละครับเลขเลขผมน่ะมันไปจ่อบ่ได้นะครับ
ห้าเจ็ดห้าสาม
ครับ
อืมแล้วสามตัวล่ะพ่อสามตัวนี่พ่อเจาะตัวไหนพ่อ
ถ้าถ้าเรียก ผมก็เก้าศูนย์หกนี่แหละครับแต่ว่ามันนี่แหละผมผมขอเปิดเปิดว่าสูตรนี้ผมเฮ็ดแล้วนี่นะครับผมก็สิได้ฮู้เลยว่าผมย่านมันมาหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยตัวหนึงอ่ะย่านมันมาหนึ่งเจ็ดแปดนะครับถ้ามันหนีหมู่นี่เด้ครับถ้ามันหนีหมู่นี่รักหมู่นี่เด้ครับแต่ว่ามันมาศูนย์นี่หลายแท้ๆเด้
อืม หึ
มันสิหนีได้บ่ผมว่า
ศูนย์อะไรอย่างพ่อ
แนวเลขเขาก็คาดบ่ได้นะครับ
ศูนย์ ศูนย์อะไรพ่อ
นี่ครับ
มาศูนย์บอกพ่อ
ครับผมมักศูนย์นะครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก
แต่ว่าถ้ามันหนีนะครับถ้ามันหนีหมายถึงว่ามันจะหนีพวกนี้นะครับมันจะไปหนึ่งเจ็ดแปดนะครับผมว่า
โอ
หรือแป้ดเจ็ดหนึ่งแบบนี้ครับแต่ว่าแต่ว่าผมผมขอขอนี่เลยกันครับผมผมขอผมผมเช็คอยู่ผมใกล้จบเลยเด้นี่
ครับ อ่า
ผมใกล้จบจบเลยเด้เพราะว่าผมผมผมร่วมร่วมตัวเลขมาแล้วผมผมใกล้ใกล้จบตัวว่าที่ผมว่ามันจะเป็นตัวใดเนี่ยเนี่ย
เอาสักใกล้ๆวันนะพ่อเนาะเดี๋ยวผมจะโทรหาพ่ออีกทีเนาะ
ครับ ครับหัวหน้านี่ถ้าถ้าเลขผมน่ะสองตัวผมมีประมาณยี่สิบกว่าตัวยี่สิบกว่าตัวถึงสามสิบตัวนั่นแหละ
ครับ
สองตัวสองสองตัวล่างนะครับแล้วก็สองตัวบนนะครับ
ครับ
อยู่ประมาณนี้แหละครับแล้วก็สามตัวก็อยู่อยู่ประมาณกันนี่แหละครับสามตัวสามตัวอยู่ประมาณกันนี่แหละ
อืม ครับ เอาแบบ เอฟ ซี แบบทุนน้อยเหรอพ่อเขาเขาจะซื้อไหวป่ะพ่อ
ครับทุนทุนหน่อยอยู่ครับมันบ่บ่แม่นผมว่าสิจ่ายไปหมดเดียวครับผมผมบอกให้ฟังนะครับ
อ๋อ
ว่าหลักการนั่นนะครับ
ครับผม
มันถูกตลอดนี่หัวหน้ามันถูกถูกตลอดนี่ดีเด้
ถูก <chuckles>
บ่มีผิดเลยหมู่นี่แต่ผิดหน่อยผิดหน่อยมากครับ
โอ้
เรื่องถูกนี่มีหลายกว่าเลย
แต่มันมีผิดอยู่นะพ่อเนาะ
นะครับ
แต่แต่แต่มันก็มีผิดอยู่ใช่ไหมครับ
มันมีมีผิดอยู่ครับ
เอ อ
หัวหน้าถ้าถ้าว่าเอาสูตรนั้นผมมาให้บ่ได้หรอกครับหัวหน้า
อ๋อสูตรไอ้สามตัวตลอดชีพนั้นอันอันนั้นเหรอครับ
นะครับ
ที่ที่ที่ว่าสูตรที่พ่อหวงที่สุดสูตรสูตรนั้นนี่บอกใครไม่ได้เลยใช่ไหมสูตรนั้นนะครับ
ถ้าบอกบอกบ่ได้หรอกหัวหน้ามันถ้าบอกนี่ก็เป็นเรื่องเลยครับเพราะว่ามัน้มีตัวจำกัดแล้วก็มีมันถือแท้นะครับมันก็โอ้ยอย่าอย่าอย่าไปเว้าผมว่าผมบ่อยากเว้าหาเลยครับ
โอ แล้ว แล้วทำยังไงถึงจะได้เงินแล้วพ่อมันสูตรนั้นมันแม่นเนาะก็อยากจะได้สูตรเป็นแม่นนะเนาะ
นะครับ นะครับ
อยากอยากได้สูตรแม่นๆนะครับพ่อครับ
โอ้สูตรนี้ก็สุดยอดแล้วหัวหน้าว่าแต่ว่าแต่เฮาเฮาเฮ็ดสูตรใดก็ตามครับขอขอแต่เอา ให้มันตรงเป้าแค่นั้นครับ
โอ
แต่ละงวด้ครับสองตัวสามตัวให้มันให้มันเข้าเป้าแค่นั้นครับ
ครับผม เอาเป็นว่า
ให้มันเข้าเป้าครับ
เอาเป็นว่าใกล้ๆวันนี่พ่อ
เพราะ ผมก็เน้นเข้าเป้าแค่นั้น
ใกล้ๆวันนี่พ่อเน้นให้ผมหน่อยเด้อผมจะเอามาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี โทรมาอย่างเงี้ยผมจะได้ฝากเอฟซีนะพ่อเนาะ
โอ้ครับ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  ครับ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 
อืมเพราะว่า
เดี๋ยวอาจจะมีตัวงามเด้อหัวหน้าเด้อ
ครับแต่ว่าให้ เอฟ ซี ไปดูตัวเก่าก่อนเนาะพ่อเนาะ
พยายามพยายามที่สุด นะครับ
ให้สมมติว่า เอฟ ซี โทรมาอย่างเงี้ยก็ให้เขาไปดูตัวก่อนคลิปก่อนก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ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 เผื่อเผื่อเผื่อได้มี
เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวพ่อเน้นให้ผมหน่อยเด้อ
ครับครับเผื่อเผื่อได้มีตัวงามหัวหน้ามันมีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสอะผมมันมันต้องคิดค้นหานะครับ
เพราะ ครับ แล้วแล้ว <laughs> โอ้ต้องคิดค้นหา
ที่นี่ ที่นี่แบบว่าผมผมคล้ายๆผมมีความกดดันนะหัวหน้าผมคิดบอกอีหลีนะฮะ
โอ้โหครับ
แบบ แบบคล้ายๆว่าเพิ่นคือคืออยากเอาแต่สูตรนี่สูตรนี่นะครับผมก็เลยกดดันผมบอกไว้หลายก็คือหลายนะครับ
โอ้แต่ว่าห้าเจ็ดกับห้าสามนี่บนหรือล่างพ่อที่ให้มานี่
ล่างนี่ครับล่างครับล่างครับหมูล่างแล้วครับ
โอ้ล่างนะพ่อเนาะ
เออบนบนผมชอบศูนย์หกนะครับผมบอกผมชอบศูนย์หก
ครับ
ศูนย์ห้านี่มันมันศูนย์ห้านี่บ่น่าเป็นนะครับ
ศูนย์หก
ศูนย์ห้านี่บ่น่าเป็นนะครับศูนย์ห้านี่ต้องไปอยู่หาต้องไปหาศูนย์หลักร้อยครับ
อื
ห้าศูนย์หยังหรือศูนย์ห้าเป็นหลักร้อยเป็นหลักสิบเป็นกันนะครับ
ม ครับ
แต่ศูนย์ห้าอยู่หลังนี่ผมว่าบ่น่าเป็นนะครับ
เดี๋ยวเอาให้พ่อชัวร์ๆก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะโทรหาพ่ออีกทีเนาะ
ครับ ครับ
อืมก็คือว่าจะเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากได้เดี๋ยวให้เขากลับไปดูในคลิปย้อนหลังนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อันนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะโทรหาพ่ออีกทีนะพ่อเด้อ
ครับผมครับ
อ่า
ผมก็อยากให้คนถูกดิหัวหน้าผมอยากให้คนถูกมากเลย
อุ้ยใช่ครับ
ถ้าผมบ่อยากให้ถูกผมบ่มาแจกหรอกครับ
แมนอยู่พ่อ
แต่ว่ามันถูกอีหลีได้เห็นอีหลีครับสองตัวสามตัวนี่
อืม
ครับ
ครับได้เห็นอีหลีเลยนะพ่อเนาะ
ได้เห็นอีหลีครับได้เห็นอีหลีหมายถึงถ้าบ่เห็นงวดนี้ก็มันถูกหลายกว่าผิดนะครับผมก็วางที่แบบสูตรผมถ้าผมบอกไปผมก็บ่อยากเอาออกดอกหัวหน้า
โอ้ เออ
ย่านเขาว่าผมคุยหลายหัวหน้า
<laughs> ไม่คุยหรอกพ่อเราว่าถูกแล้วก็ถูกแล้วเนาะเราเคยถูกนะพ่อเนาะ
ผมเคยถูกอีหลีครับแต่ว่าคือบอกมันมันขัดแย้งกันนะครับ
ครับ
ถูกคือบ่รวยครับ
อืม
ถ้าบ่ได้ซื้อบ่บ่ได้จักบาทเลยครับเฮ็ดถูกก็บ่ได้จักบาทเลยครับ
คือพ่อไม่มีทุนที่จะไปซื้อใช่ไหมครับ
เออครับครับเลยนี่ครับเลยนี่แล้วครับเลย
อืม
หัวหน้าเอาจั่งซี้ซะ
ครับ
ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นสิอดใจนี่คือผมได้บ่
อ่า
นอนกอดสูตรที่สุดยอดแล้วนี่สิอดใจคือผมได้บ่แค่นั้นแหละผมว่า
เอาทำไมเดี๋ยว
ผมอยากถามที่คนถามผมมาว่ามันสูตรนั่นสูตรนี้บ่บ่ต้องถามหรอกครับเอาสูตรเอาสูตร
พ่อ
ที่ผมที่ให้นี่มันก็ถูกอยู่ครับ
สมมุติมีคนจะไปเรียน
มันก็เลขตัวเดียวกันเด้อครับ
สมมุติมีคนจะไปเรียนสูตรด้วยเนี่ยให้เขาเรียนด้วยไหมครับพ่อ
ไหนครับ
มีสมมุติมีคนอยากเรียนสูตรด้วยอย่างเงี้ยครับผม
อืมจังใดล่ะผมก็โอ้
ให้เราให้เขาเรียนด้วยไหม
ผมก็บ่มีโอกาส <laughs>
เอา
โอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรพ่อเราไม่เป็นไรครับอันนี้ถามไม่เฉยนี่ถามไม่เฉย
ผมว่า ครับ ครับ
ครับผม
ผมย้านย้านมันหมดไปครับผมนี่ผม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 ถึงมา เอ่อให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่เพิ่นได้ได้นำครับเอาซ้ำนี่ก็
โอ้เดี๋ยวให้พ่อละ
เอาเลขผมไปเล่นนี่ก็ลองเบิ่งครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อคำนวณแล้วเนาะ
อย่าเพิ่งเล่นก็ได้ครับอย่าเพิ่งเล่นก็ได้ ขอให้เบิ่งไว้ซะก่อนก็ได้ครับ
ให้ดูก่อนนะพ่อเนาะ
ครับฟังฟังเบิ่งก่อนครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกระโตกกระตากอย่าไปต้องไปตึงไปเสียผมปานนั้น
ครับ
ถ้ามันบ่แม่นมันสิมันสิเสียใจนะครับ
แมนอยู่พ่อเราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะพ่อเนาะ
แต่ว่าผมนี่ ครับ ครับ
อืมเพราะว่าทางช่องก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรก
แต่ว่าผมนี่ ครับ ครับนี่แหละผมผมผม
อืม
ผมก็บ่อยากให้เพิ่นแบบเสียเสียหลายนะครับ เบิ่งเบิ่งซ่องเบิ่งก่อนครับ
ครับ
ของแนวนี้เพิ่นของสลากเพิ่นบ่หยุดง่ายๆดอกครับ
<laughs> เอาเป็นว่าสรุปพ่อเดี๋ยวใกล้ๆวันนะพ่อเน้นให้ผมหน่อยเด้อเดี๋ยวผมโทรหาเด้อพ่อเด้อ
อีหลีเด้อครับ ครับ
จะจะเอามาหยิบลอตเตอรี่นะครับผม
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมรู้ว่าสูตรว่ามันสิออก มีจักโตจักโตหลักหนึ่งมีจักโต
ครับ
ผมยังนอนนอนกอดกอดเฉยๆเนี่ย คนอื่น
โอ้ยนอนกอดสูตรไว้เฉยๆเนาะ
มันคนอื่นที่อดได้คือผมบ่ผมแค่นั้นแหละผมว่าแต่แค่รู้ว่ามันมันมีแบบนี้ คนยังอยากได้กับปานนี้นะครับ แต่ผมก็เฉยๆผมเฉยๆเลย
อืม แล้วว่าโอ้เอา
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆวันนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผมครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณพ่อเซียนเลี้ยงควายนะครับผมวันนี้ใจดีนะฮะโทรหาทางช่องเลยนะครับเนาะ <laughs> บอกว่ามีแนวทางจะแบ่งปันนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ชุดเน้นนะฮะเดี๋ยวชุดเน้นใกล้ๆวันนะครับผมครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมงวดนี้ก็เพิ่งทำเป็นงวดแรกเนาะให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะครับดูก่อนพิจารณาดูก่อนนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าแนวทางมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าเกิดไม่ชอบก็สามารถดูเป็นเพื่อความสนุกสนานไปนะฮะดูเพื่อความบันเทิงไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะย้ำให้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ